ถ้าเกิดอะไรขึ้นห้ามร้องไห้ต้องยิ้มคำสั่งเสียสุดท้ายของอ๋อมอรรคพันธ์ที่บอกกับเพื่อนๆคืออยากให้ทุกคนยิ้มให้เขาตลอดเวลานั่นเอง
ขอยิ้มนะบอกก่อนว่าแบบ เขาไม่ให้ร้องไห้เขาบอกว่าถ้ามันเกิดอะไรขึ้นขอให้ยิ้มให้เขาให้ให้ตลอดเวลาอะไรประมาณนี้ค่ะ
ที่ผ่านมาอ๋อมสู้และเหนื่อยมามากแล้วเขาเป็นคนกตัญญูคนหนึ่งที่ทำทุกอย่างเพื่อครอบครัวตั้งแต่เข้าวงการมาก็ดูแลครอบครัวเป็นอย่างดีส่งน้องสาวเรียนจบต่างประเทศในฐานะคนคนหนึ่งอ๋อมได้ทำหน้าที่ของตนเองเป็นอย่างดีแล้ว
พี่อ๋อมเข้มแข็งมาก อยากให้ทุกคนรับทราบตรงนี้ว่าอดทนมากๆ แล้วก็ดูแลทุกคนในครอบครัวจนถึงวินาทีสุดท้ายเลย ยังพยายามแข็งแรงแล้วก็แข็งแกร่งทั้งกายแล้วก็ทั้งใจ ให้ทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงอย่างเงี้ยค่ะ
โดยบรรยากาศพิธีสวดพระอภิธรรมในค่ำคืนแรกก็เต็มไปด้วยเพื่อนพ้องในวงการที่พากันมาร่วมแสดงความอาลัยและส่งอ๋อมเป็นครั้งสุดท้ายอย่างนางเอกคู่ขวัญแพนเค้กก็ได้เล่าความประทับใจมากมายที่มีถึงพี่ชายคนนี้
ดีใจที่มีโอกาสได้รู้จักพี่อ๋อมค่ะ ได้มาร่วมงานกัน เราเชื่อมั่นเสมอว่าพี่อ๋อมเป็นคนดีค่ะ แล้วก็พี่อ๋อมทำสิ่งที่ดีเสมอ และพี่อ๋อมก็ให้ความสุขกับคนดูในฐานะศิลปินนักแสดงที่ทำได้ พันเชื่อว่าเมื่อมาถึงวันนี้พี่อ๋อมก็จะได้ไปอยู่ในที่ที่ดีเนาะ ในที่ที่มีความสุขค่ะ ไปเป็นเทวดาแล้ว
ด้านเวียร์ ศุกลวัฒน์ที่ร่วมงานกันมากว่า ยี่สิบ ปีก็บอกเลยว่าใจหายมากๆ
ใจหายครับไวไปนิดนึงรู้สึกเสียใจ แต่ก็ดีใจที่ครั้งหนึ่งเราก็มีโอกาสได้ทำงานเป็นเพื่อนกัน สนุกด้วยกัน แต่ยังไงออมก็ยังอยู่ในใจพวกเราเสมอ จริงเขาเป็นไอดอลผมในเรื่องของกีฬาทางน้ำเลย เป็นคนขี้เขินด้วย ชอบมาแบบไม่มั่นใจอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆออมก็เป็นคนที่มีเสน่ห์แล้วก็เป็นคนที่รักเพื่อน
เช่นเดียวกับกันกันตถาวรที่เรียกได้ว่าเติบโตและเข้าวงการมาไล่เลี่ยกับอ๋อมเป็นเจนเดียวกันมีกันต้องมีอ๋อมไม่แปลกใจเลยที่พวกเขาจะผูกพันกันมากมายขนาดนี้
ก็เป็นเพื่อนที่ผมรักที่สุดคนหนึ่งครับ เพราะว่าอย่างที่เมื่อกี้ได้พูดไปคือมันโตมาด้วยกันนะครับ ทั้งเรื่องดีเรื่องไม่ดีเราฝ่าฟันเราเรามีรอยยิ้มด้วยกันได้ เราหัวเราะด้วยกันได้ณช่วงเวลาหนึ่งของชีวิตที่ไม่ได้บอกว่ามันจะดีที่สุดมันจะแย่ที่สุด แต่วันนั้นน่ะข้างๆผมมองไปเจอมันน่ะ
ขณะที่เชียร์ฑิฆัมพรแม้จะไม่เคยได้เล่นละครกับพี่อ๋อมสักเรื่องแต่เชียร์ก็เล่าความประทับใจว่าทุกครั้งที่เจออ๋อมคือสนิทใจสุดๆพี่อ๋อมเป็นกันเองมาก
เชียร์เองอาจจะไม่ได้มีโอกาสได้ร่วมงานแบบเล่นละครคู่กันแบบอยู่ในงานระยะยาวอะไรอย่างเงี้ยเหมือนคนอื่นๆ คือเราก็รู้สึกว่าเอ้ยทุกครั้งที่เจออ่ะมันสนิทใจอ่ะเขาก็กันเองเราก็กันเองมันเหมือนแบบมันมีความผูกพันแบบลึกๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ต้องบอกเลยว่าอ๋อมเข้มแข็งและอดทนถึงขนาดน้องสาวยังบอกเลยว่าเขาพยายามทำให้ทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงเขานอกจากเพื่อนพ้องครอบครัวแล้วในงานก็ยังจะได้เห็นภรรยาสาวชาวต่างชาติของอ๋อมอย่างดาเลียเชฟรุกที่ร่วมงานด้วยเรื่องราวความรักของทั้งคู่ไม่ได้เปิดเผยอย่างเป็นทางการแต่ทราบว่าคบหาดูใจกันมาระยะหนึ่งก่อนที่เจ้าตัวจะป่วยนั่นเอง
จะเก็บมันเอาไในใจ เพราะฉัน ไม่อาจฝืน
ที่ผ่านมาอ๋อมเป็นที่รักของทุกคนทั้งเพื่อนร่วมวงการและแฟนคลับ เขาวางตัวได้น่ารักเสมอต้นเสมอปลาย take care เอฟ ซี เป็นอย่างดี แชทสุดท้ายที่คุยกับแฟนคลับก็ยังบอกคิดถึงทุกคนมาก อยากกลับมาเล่นละคร แต่คงต้องพักรักษาตัวสักระยะ เชื่อว่าทุกคนจะจดจำผลงานของอ๋อมรวมถึงรอยยิ้มและเสียงหัวเราะของผู้ชายคนนี้ตลอดไปค่ะ
การจากลา ทำไมมันทรมานอย่างนี้